บรรยากาศของรายการมวยมันวันศุกร์ครับ วันนี้ก็นัด ส่งท้ายเดือนกันยายนนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับสดตรงจากสนามมวยเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานี สิบแปดนาฬิกาครับเรามาพบกันนะครับ ก็เรียกว่า สอง ชั่วโมงแห่งความมันความสนุกสนานนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์เจอกับนำเจริญบุญลานามวยไทยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับ คู่นี้นี่ถือว่า มาดูครับไฟแดงภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าแหมนักสู้อีกคนหนึ่งส่วนนำเจริญ ลูกศิษย์ของอาจารย์บุญครับโอ้โหยี่ห้อบุญลานานี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ อือหือมาคู่นี้เชื่อว่าบูดุเดือดถึงใจแน่นอนครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีราวุฒิศรีละคร ให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวดอนชัยทาธิและอารันนุชกลางครับ
นี่ครับ เริ่มแล้วครับยกแรกของมวยมันวันศุกร์ในคู่แรกนะครับดูประวัติคร่าวๆของทั้งคู่นะครับไฟแดงภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับนายคลุสร ผ่องพินิจศรีครับสิบเก้าปีจากจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณวิเชียรอ้ายสืบสายแล้วก็มีคุณสมสถิตอัคบุตรเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอทองใบที่จังหวัดลำพูนครับห้าสิบครั้งชนะสามสิบแพ้สิบห้าแล้วก็เสมอห้าครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับนำเจริญบุญลานามวยไทยครับ นายอนุสรณ์ กาลีวงศ์นะครับสิบแปดปีจากจังหวัดตากจังหวัดตากนะครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยอาจารย์บุญลานามวยไทย ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บุญลานามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ นักชกในดวงใจครับมาก็เป็นใครไปไม่ได้ครับซุปตาสายบู๊เลยครับแชมป์โลกก็คือเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์สี่สิบสี่
ทีมงานหัวหน้าคณะตัวนักมวยรวมไปถึงโปรโมเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าต่างศึกต่างสายทั้งรายการครับนอกเหนือจากคู่มวยในสายของเพชรยินดีแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณพี่เดียเกียรติเพชรด้วยนะครับจากสายศึกของเกียรติเพชรคุณทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์นะตอนนี้พี่เดียก็อยู่สิงคโปร์ด้วยนะครับพานักชกไปขึ้นทำการแข่งขันครับแล้วก็ขอบคุณกลุ่มพลังใหม่ครับโดยคุณสมหมายสกุลเมตตา แล้วก็ซอเอเมืองนนท์ด้วยครับแล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัดครับที่รวมใจเป็นหนึ่งของโปรโมเตอร์เมืองไทยครับ
ครับอ่าแล้วก็เชื่อว่านัดใหญ่ๆนัดดีๆ ได้แล้ววันนี้ที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะขอบพระคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยหัวมิตรนครเราต้องขอบคุณครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณผลิตภัณฑ์ไฮพอร์คเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์คบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิและเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สองมานะครับภูผานี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับอาศัยรูปร่างช่วงชกที่ได้เปรียบซ้ายกับขวานะครับแลกกันมีเตะซ้ายต่อยซ้ายนำเจริญก็มีหมัดขวาคอยบวกนะครับเกมการชกนี่โอ้ก๊อปปี้มาจากไฟที่ผ่านมาเลยนะครับแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครครับ
ผลก่อนนี่แฟนมวยอาจจะไม่ได้รับชมนะครับเพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับต่อยที่เชียงใหม่ล่าสุดภูผานี่เฉือนชนะไว้นะครับวันนั้นนี่ ช่างก่อนหนึ่งวันด้วยนะครับอ่ะนัวเนี่ยในตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการธีรวุฒิก็แยกเลยครับนี่คือคู่เปิดหัวนะครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับส่งท้ายเดือนกันยายนอ่ะเขี่ยล่างภูผามวยซ้ายนะครับเตะหนักต่อยแรงเลยครับนำเจริญแข้งขวาปักเข้าไปอาวุธหนักทั้งคู่นะครับในรุ่นจิ๋วครับ
งั้นขออนุญาตแจ้งก่อนดีกว่าครับรางวัลจากคาทัสนะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัสจะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกคาทัสพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัสจัดให้ได้ไปต่อและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับขออนุญาตแนะนำที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสนะครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัสครับ
อาศัยความใหญ่นะครับภูผาค่อยๆขยับไปเรื่อยมีเตะซ้ายต่อยซ้ายนำเจริญนี่มีแข้งขวาหนักแรงเลยนะครับแล้วก็มีหมัดขวานี่คอยบวกอยู่ตลอดเกมการชกนี่สนุกแน่เลยครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับมวยคู่นี้ดูนะครับทีต่อทีแลกกันเข้าไปภูผาเริ่มจะมั่นอกมั่นใจนะครับไฟนี้นี่มาเร่งตั้งแต่ยกที่สองเลยครับ
ไฟที่แล้วนี่ห้ายกดูเดือดมากครับ ระฆังยกสุดท้ายดังนี่ภาษามวยบอกว่าชูไหนก็ได้ครับมองไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ภูผานำเจริญภาคที่สองมีหมัดอ่ะในพยายามจะรวบใต้ปีกครับเป็นการเก็บกันอาวุธนะครับ
อาจารย์ธีรวุฒิแกะดึงออกมาครับกลางเวทีอยู่ในช่วงท้ายยกสอง เดี๋ยวดูครับ โอ้โหนี่ครับเสียจังหวะไปนิดนึงครับไม่เป็นไรลุกขึ้นมาว่ากันต่อ นี่ครับโอ้ยหลุดครับนำเจริญหมดยกที่สองครับหมดยกที่สองพักแป๊บเดียวครับ ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางครูคอร์ปอเรชั่นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่สามมานะครับมียาฉีดมาแล้ว หกหมื่น บาทนะครับให้กับนำเจริญโอ้แต่ว่าภูผานี่ไม่เปิดโอกาสเลยนะครับเดินถึงตัวตลอดมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายวงในก็มีอาศัยความใหญ่นะครับใช้ลูกขวางแล้วก็แทงโอ้จะเป็นงานหนักของนำเจริญหรือเปล่านะครับไฟนี้ต่างฝ่ายต่างมาเต็มที่ด้วยกันแล้วครับด้วยความคาใจนะครับในไฟที่แล้ว
วันนี้นี่เปิดเกมเดินชวนทะเลาะโอ้โหแทงเข้าไปครับทางด้านภูผาอ่ะนำเจริญเจอขวางเจอป้ายเจอฟันแข้งขวาไปครับจากนำเจริญอ่ะยี่ห้อบุรณานี่มันสู้อยู่แล้วครับยิ่งเจ็บยิ่งสู้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับมา อืมดูครับยกสามยกคุณนะโอ้โหโอ้โหขวางน่ากลัวเลยครับภูผาเดี๋ยวดูนำเจริญลูกศิษย์อาจารย์บุญมานี่ครับมาค่ายนี้ดู อือหือจอมลงทุนมาสิมาสิโอ้โหแต่ดูนี่ครับขวาสกัดไว้อือหือเอาภูผาอือหือซ้ายมาซ้ายกับขวาศอกอือไหนจับมัดมัดอืมอาจารย์ธีรวุฒิดึงแกะแยกมาก่อนครับ
เอาละครับเริ่มจะมีเตะขาต่อยท้องหนักๆมาสู้ด้วยนะครับนำเจริญภูผาขยับเข้าไปนี่นะครับโดนแข้งขวาของนำเจริญเหมือนกันมาดูวงในก็พยายามจะไล่แขนสู้แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับโอ้ภูผานี่พอจับได้กดได้กระทุ้งแต่ละเม็ดนั้นแรงๆทั้งนั้นครับ
มีลูกขวางที่สร้างความลำบากใจให้กับนำเจริญด้วยนะครับอ้าวซ้ายเตะเอียงเลยครับอ้าวแข้งขวาหลุดมาต้องสืบลึกๆหน่อยครับช่วงขาแกสั้นกว่าแล้วครับซ้ายหมัดสวนมายังไม่โดนอ่ายกนี้ยกที่สามเท่านั้นครับอ่าวงในวงในลูกนี้แหละครับภูผาโอ้ยขวางขวางขวางอยู่ไหม
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มาอ้าวไปกันไม่ถนัดครับ รางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยแอนตาซินให้ หนึ่งหมื่น บาทครับจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทและถ้ามีแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดมายกสามตอนนี้ดูโอ้โหดูแม่จะเหนื่อยเหนื่อยลงไปนิดนึงนะครับฝ่ายน้ำเงินเจ้านำเจริญครับอ่ะหมดยกสามพักกันแป๊บเดียวครับ แอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดและรถกระบะมิตซูบิชิไททันขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยาฉีดขยับเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับให้กับนำเจริญนะครับออกมานี่เตะขาเล่นเอาภูผาทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับนำเจริญขยับเข้าไปภูผาก็ถึงตัวเลยนะครับไม่เปิดช่องไฟให้นำเจริญนั้นเตะเจาะยางได้ครับ
อ่ะต้องผลักออกไปครับในในนี่เสียเปรียบภูผาเห็นชัดเลยนะครับ พี่ฉิวนี่บอกอัดฉีด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับอ่าสายใต้อัดฉีดสายเหนือเอาเอาขาครับอ้าวขาเจาะไปครับแสะมาเริ่มจะมีมีอาการสะดุ้งสะดุ้งแล้วครับสะดุ้งแล้วครับ
อ่ะแค่คู่แค่คู่เปิดหัว มาหนุ่มโบ๊ทโปรโมเตอร์ครับอ่ะเดี๋ยวดูครับคู่นี้เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้อือหือมาทำได้ดีนะครับน้ำเงินนำเจริญมาเขาบอกเป็นม้าตีนปลายครับมาสามยกดูเสียเปรียบยกสี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับมาเน้นเน้นช่วงล่างใหญ่แล้วครับพี่อาลี
โอ้แทบจะกระโดดเข้าหาเลยนะครับภูผาพออยู่นอกนี่โดนเตะขาเข้าไปนี่ทำท่าสะดุ้งเลยครับต้องอาศัยความใหญ่นะครับเบียดปล้ำไปเรื่อยเผาเวลาไปเรื่อยมาดูว่าเวลายังเหลือนะครับยกที่สี่อีกหนึ่งนาทีครึ่งเลยเอาดูนะครับเบียดเข้าไปเป้าหมายนี่อยู่ที่เจาะยางอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
อ่ะอะไรก็เป็นไปได้ครับคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ของเราครับ โอ้โห สามยกนี่ไปไกลเลยนะครับทางด้านภูผาครับอ่ะยกนี้ได้ลุ้นได้เสียวมายัดเข้าไปครับ ในผลักออกไหมแต่ว่าในจับเห็นชัดเลยนะครับว่าใหญ่แล้วก็แข็งแรงครับวงในของภูผาครับ
อ่ะนี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทในเบื้องต้นครับนำเจริญ อ่าออกมาผ่อนนิดนึงผ่อนนิดนึงอีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีของยกที่สี่ นี่ครับขวาบายโอ้โหตอนนี้ภูผาลุกไล่อีกแล้วครับ ดูต้นต้นนี่เร่งเยอะเลยครับต้นเกมของยกสี่อ่ะมาตอนนี้ผ่อนหน่อยนึงครับนำเจริญ
ดูว่ายังคงเดินครับทีมงานนี่บอกให้เดินนะครับเน้นช่วงล่างเป็นพิเศษเลยนะครับโอ้เจาะเข้าไปภูผาโดนก็มีอาการแล้วครับโดนเตะเจาะยางแต่ว่านำเจริญก็ยังทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับมาดูวงไหนนี่มีลูกขวางเอาเริ่มจะฮึดมีขวางแทงสู้เหมือนกันครับ
อ่ะเวลาเหลืออีกยี่สิบวิโดยประมาณครับไปยกที่สี่ครับ อ่าภูผาก็อ้าวเดินโดน วงในครับวงใน วงในก็พยายามจะตั้งแต่ว่ามีลูกขวางนี่แหละครับภูผา นำเจริญเล็งแข้งขวาไปครับ อ่าภูผาเดินมามีศอกงัดศอกคืนไปครับอยู่ที่มุมน้ำเงิน ในช่วงท้ายปลายยกที่สี่ครับโอ้ยกนี้นี่
คามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับเอาตามกันต่อยกสุดท้ายเอาตอนนี้ภูผากลับเป็นฝ่ายเดินเข้าไปแล้วครับโอ้โหเพราะว่าอยู่ห่างนี่มีโอกาสโดนเจาะยางได้ครับ
เอาละครับยอดอัดฉีดทะลุไปหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับให้กับนำเจริญจะได้หรือไม่ได้นะครับจะเน้นเตะขาอย่างเดียวแล้วนะครับทีมงานที่สั่งเตะขาเข้าไปพูดแต่ว่าภูผาก็ถึงตัวนะครับรู้นะครับว่าอยู่ห่างนี่โดนเจาะยางแน่ครับ
วันนี้ภูผาก็ชกถูกวิธีครับคือเดินติดตัวเลยครับเพราะว่าตัวเองนี่ได้เปรียบขวาโอ้โหวงในแทงกระซวกแต่ละเม็ดครับอ่ะนำเจริญหนีออกไม่ออกก็วงในอ่ะคีบมาเสียบมีศอกมีขวาง อ่ะวงในแข็งแรงมากครับไฟนี้ของภูผาครับ
โอ้โหดูครับมาคึกคึกคึกมาเดี๋ยวก่อนนำเจริญน้ำเงินเขามียาฉีดมาหนึ่งล้านบาท มาเว้นช่องไฟให้นำเจริญออกอาวุธก่อนอย่าพึ่งดูโอ้โหภูผา มานำเจริญ นี่ครับมายาฉีดมันยังไม่ออกฤทธิ์ตอนนี้เหนื่อยๆลงไปครับนำเจริญ
ยาฉีดจะกลายเป็นยาชาหรือเปล่านะครับดูช้าลงไปเลยนะครับโอ้โหเบียดเข้าไปได้ต้นยกนี่นะครับดูภูผาเบียดถึงตัวแล้วก็กระทุ้งมาแต่ละเม็ดนั้นแรงๆทั้งนั้นไม่ยอมนะครับยังเดินอยู่นะครับยังเดินอยู่นะครับภูผานำเจริญพยายามจะฮึดเหมือนกันแต่ว่าทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องแล้วครับ
อาวุธมวยก็ดูว่าเบาลงไปครับนำเจริญ อ่าปะทะไปชนไปชนมาครับ โอ้โหภูผานี่ไฟนี้นี่ <laughs> แกแกร่งทั้งแผ่นจริงๆอะครับ นำเจริญก็พยายามจะ งัดมาทุกเม็ดนะครับ ดูว่า ซ้ายแต่ว่าความหนักของภูผานี่ <laughs> ยังเสมอต้นเสมอปลายอยู่เลยอะครับ
โอ้โหนี่ครับมา โอ้ภูผาแกก็ ใช้แผนมาการป้องกันตัวที่ดีก็คือการเดินเข้าไปจู่โจมคู่ต่อสู้นี่แหละครับโอ้โหตอนนี้มาถึงจะได้ยาฉีดมาแต่ว่า โดนไปเยอะพอสมควรเลยครับนำเจริญ
ก็พยายามจะฮึดแล้วนะครับแต่ว่าโดนเข้าไปเยอะๆนี่ ยุบไปดื้อๆนะครับในยกที่ห้า ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันภูผาก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่เดินแล้วนะครับอาศัยจังหวะมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็แข้งซ้ายโอ้โหนำเจริญไฟนี้นี่ ต่างจากไฟที่แล้วเลยนะครับไฟที่แล้วนี่ชกเสร็จยังมองไม่ออกนะครับแต่ไฟนี้ภูผาก็มีการแก้เกมแล้วก็เตรียมตัวมาดีด้วยครับ
ทีต่อทีเห็นชัดนะครับแข็งแรงกว่าครับภูผาเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ห้ามพลาดเลยครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันครับ ตัวเขียวเกียรติกำพลครับหรือตัวเขียวนอนาคศิลป์ วันนี้ก็เจอกับประตักนินซินบีมวยไทยครับหรือชื่อเดิมของประตักนินคือเพชรอรุณซีดากบวัสดุพันธ์ภูเก็ต อ่ะอีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ แล้วก็คู่รองนี่ฟ้าประธานสิงห์อาชวินครับเจอกับชายโทนวออุรชาครับหนึ่งร้อยสามสิบคู่เอกนี่พีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอสู้ศึกทีซีมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
นี่ครับอาจารย์ธีรวุฒิเดินไปรับใบให้คะแนนครับ อ่าก็ ไม่น่าจะมีปัญหาครับไฟนี้ภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับย้ำแค้นเอาชนะคะแนนนำ